สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ ห่างหายไปนานนะ ที่รีวิวที่อู่ครับ ในวันนี้ช่างต้นมารีวิวให้ชมคันนี้ครับ อันนี้เป็นเพลาลอยครับผมแนบสองชั้นนะ ช่างกำลังตกแต่งอยู่นะ กำลังดัดแปลงอยู่ มีแนบสองชั้นนะเป็นทุกพื้นที่เลย ช่างอื่นทำอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นแท่นเกียร์หรือเปล่า นะครับช่างใหญ่ฝั่งนู้นกำลังใส่สาแหรกอยู่ครับทดสอบทดสอบ ไอ้แผ่นวิสาแหรกนั่นถ้าเราสร้างขึ้นเองครับ เราสร้างขึ้นเองหมดเลย ไอ้ตัวเก่าอ่ะเขาเลาะออกมาแล้วครับ ไอ้ที่ยึดแหนบอ่ะที่ยึดหูแหนบอ่ะ เราทำใหม่ก็เราทำบนล่างเลยเพราะว่าเราใส่แหนบสองชั้นครับ เชื่อมติดกับเราเนี่ยบนล่างเลย ก็ช่างตกแต่งตามอะสายฟงสายไฟอะไร ทำตา ทำซ้อมกันเลยแต่สีเราทำเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยครับสี อยู่ที่ขั้นตอนการทำเพลาแล้วก็วางเกียร์ครับ นี่เกียร์ก็วางเรียบร้อยครับ ก็เช่นเดิมครับ ปาเจโร่สปอร์ตเสื้อเหล็กครับ เสื้อเหล็กมันจะมีไอ้ฝากระปุกไว้ ปิด ติดเกียร์ฝากเนี่ย มีเงี้ย ถ้าเราจะทำน้ำก็ถอดนี่ออกก็ใส่เกียร์ฝากได้เลยครับ เอาจัดเสื้อเหล็กมาให้เลยครับเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งนะ เราจะใส่คันนู้นเลย นี่ช่างกำลังทำสีอยู่ กระบะยังไม่ถึงไหนเลยแต่ช่างโป๊สีขัดตามไล่แล้วเนี่ยไล่ช่างเหล็กแล้ว ก็ อันนี้เป็นกล้องใหม่ครับก็ภาพเป็นยังไงก็ ท่านไหนได้รับชมแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยครับว่าภาพเป็นไงครับวิดีโอคุณภาพวิดีโอ ก็เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้จะเป็นดำ ดำดำดำ ดัมเปอร์ นะครับ ทำแท่นกับลูกเสือเรียบร้อยก็ก็จะทำโครงไว้รับ กับ กระบอกดำ แล้วก็จะเดี๋ยวเอาเอาเกียร์ขึ้นแล้วฮะ เอาเกียร์ขึ้นคันนี้ เอาให้เนียนเอาให้เนียน เอานี่ครับเกียร์ เกียร์มาถึงก็ ทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วก็ถ่ายน้ำมันเก่าออกครับ ถ่ายน้ำมันเก่าออกทิ้งให้หมดก็เติมน้ำมันเกียร์ใหม่ครับ นะ น้ำมันเฟืองอะน้ำมันเกียร์นั่นแหละ นี่ฮะฝีมือช่างเอ็นครับผมฝากระโปรงคันนี้ นี่ นี่ ช่างเอ็นตกแต่งให้อย่างเท่เลย ช่างเจครับ อีกคนนึงก็โป๊ไหมอีกคนนึงก็ขัดไป นี่ก็ติดตั้ง อุปกรณ์ของแต่ง เรื่อยๆครับใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละมี ไฟรีมีไฟเลี้ยวมีไฟบนมีไฟล่างตุ๊กตาครับ ไฟท้าย อ่ะนี่ครับเกียร์ฝาก เดี๋ยวจะติดตั้งแล้ว เนี่ย เดี๋ยวแกะฝานั้นออกแล้วเอาเกียร์ฝากนี่ยัดเข้าไปครับ เกียร์ฝากไม่มีอะไรมากครับมีเฟืองตัวเดียวเนี่ย เฟืองตัวหนึ่ง มันใช้งานลักษณะหลักหลักการใช้งานก็คือ เฟืองตัวเนี้ย เฟืองตัวเนี้ยมันจะดีดเดี๋ยวจะดีดตัวเนี้ย เข้าเข้าไปในเฟืองแล้วมันจะไปชนเฟืองอ่ะเฟืองเกียร์ครับแค่นั้นเอง นี่อ่ะตัวตัวดึงอ่ะ ดึงตัวนี้ปุ๊บ อันนี้มันก็จะดีดเข้าดีดเข้ามานี่ แล้วก็มันจะดีดเข้าไปกับเฟืองเกียร์แค่นั้นเองครับเกียร์ฝากนี่แหละก็เรียกว่าเกียร์ฝากแค่นั้น ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็หมุนทำงานดัมปั๊มปั่น ปั่นเอ่อหัวจ่ายน้ำมัน เอา ตกแต่งฮะใส่บังโคลนเข้าไป โอ้ตัวนี้คันหน้าเป็นดิสเบรกเลย นี่ครับ ออกแบบแล้วก็ ออกแบบมาแบบใช้งานได้จริงครับ เอ่อหลายคันนะครับที่เป็นแบบสองชั้นเนี่ยใช้งานจริงครับ ใช้งานได้จริงเลย เอาไปบรรทุกกันแบบหนักๆเลยครับ นี่แบบนี้ก็ยังอยู่ครับไม่ได้รื้อ เดี๋ยวค่อยรื้อไว้ประกอบใช้งานนะ ทำตับใหม่ นี่ครับ เอาไอ้ที่มีหูใช้งานครับ ข้างล่างก็ไว้เสริมไปเรื่อยๆครับ ไอ้ตับสองไอ้เนี่ย น่าจะใช้ไม่ได้ไม่เอาแบบนี้ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างก็ทำงานได้ประมาณนี้นะ เก็บงานด้วยแล้วก็ขึ้นใหม่ด้วย ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ